คุณลักขณา นะวิโรจน์ประธานโครงการเมืองสุขสยาม ศูนย์การค้าไอคอนสยาม อดีตรองประธานและผู้บริหารระดับสูงกลุ่มบริษัทเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปและสยามพารากอนรีเทล อุปนายกสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย และอดีตกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหน่วยงานและองค์กรภาครัฐและเอกชน อีกหลายแห่ง อาทิ รองประธานกรรมการสภากาชาดไทย ฝ่ายจัดหาและส่งเสริมผู้ให้โลหิต ที่ปรึกษาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นักเรียนหลักสูตรผู้นำการพัฒนาอย่างยั่งยืน นพย มูลนิธิชัยพัฒนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณลักขณา นะวิโรจน์เป็นนักธุรกิจระดับชาติที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาธุรกิจศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ผู้เชื่อมั่นในพลังของชุมชนท้องถิ่น และผลักดันให้เปิดพื้นที่ทำเลทองในศูนย์การค้าระดับชาติให้แก่ชุมชนท้องถิ่น ในการนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ของชุมชนมาวางจัดจำหน่าย และยังสร้างการเรียนรู้ใหม่ให้เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ประกอบการ เพื่อยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ชุมชน และผู้ประกอบการสู่ระดับสากลเพื่อความยั่งยืน สภาสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน จึงได้อนุมัติ ปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการให้แก่ คุณลักขณา นะวิโรจน์เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป